ไปทำแม่ พลอยยังเป็นแต่สั่งอ่ะ
พี่เพชรมานี่มาหายายเร็ว มา
หูจิบหูจิบ
พูดจ้าก่อนเร็ว
หูจิบหูจิบ ไปซ้ำเมีย
หูจิบลืมหูจิบ โอ้โอ้โอ้นะนะ พากันแล่นไปใส่ อันทุจ้ายาย
พักกันเลี้ยงไปใส่ ฮะ
พากันแล่นไปใส่
พักกันเลี้ยงไปใส่
นะ
โทรศัพท์ไล่สดได้อยุหัน
จ้าก่อน จ้า เอา
ไปซ้ำเมียแล้วหูทิพพร้อม
นี่
หูทิพหูทิพพร้อม
ฝนได้ไหมเป็นว่าตกน้ำมันเศร้า เนาะ เออวันสิแห้งเนาะ อัน ตอนสีเนี้ยแล้ว มันเป็นอันไฟสีเนี้ยแล้ว เดี๋ยวตาบอกอ่อนแล้ว ได้ปลาควายใหญ่ตัวเดียวมัน ต้มได้ปลาควายใหญ่ตัวเดียวเมื่อวานได้แต่วานนี่ยังมาแรง
นี่
อ๋อตอนแรกก็แข่งกันนะวานเป็นผู้นั้นพอดีพญาเดไป
แกงกัน
สามตอนเขา
วันนี้อันอีเดือนมาอุ้ย ไม่ยังไงนี่พระถุงอันแกงปลา อุ้ยแกงน้องไม้เจ้าน้องไม้สุ่มทั้งเป็นแซ่บแต่บัด อุ้ยจึงได้หัวจะนี่เอา เขาแกงน้องไม้กับใช้น้องไม้สุ่มก็เป็นสิกูได้วางสิ ไปและชิว
ว่าเอามาแล้วได้ยินมาสิมาอีกใช่ไหม ปลาตอปกติเนี่ยที่หาตัวได้มาเมื่อเช้า
โอ้ยนั่นเด้อันนั้นซื้อน้ำเขาเอาไว้ไถ่แล้วป้นนั่นป้นกินเด้อป้นให้เรา
เอาไปอย่างนี้งั้น
มือละตัวสอง
ก็ว่าเอาไปกินน้ำแกง
อันใจแตนเลี้ยงไปใส่บ้าง
ไปโลดที่ยังนี้ใช่ไหม
โอ้ยแม่เอ้ยก็อยู่นี่ล่ะ
บัวเลี้ยงอยู่หนทางคือวาง
โอ้ยแล่นไปก็บ่ฮอดดอกฮอดหันข้อยก็แล่นน้ำ
ว่าเขาเสียวนั่นมาส่ง